ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับนิกคุณากร วันนี้จะมาสอนดาวน์โหลด Resident Evil 4 ก่อนอื่นทุกคนต้องมีโปรแกรมนี้ PP เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ โปรแกรมนี้ PP นะ โหลดกันได้ใน Play Store จะสอนแบบละเอียดเลยนะ เข้าไปใน Play Store แล้วพิมพ์ว่า PP ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ มันจะขึ้นมาว่า PP แล้วให้เรากดดาวน์โหลด yeah แล้วก็เขียนเกมที่เราอยากได้ลงไปเลยอย่างเช่น Resident Evil 4 แล้วก็เขียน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  พิมพ์ลงไป มันก็จะเล่นได้ มันจะมี2เวอร์ชันนะครับ ให้เราเอาเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เวอร์ชันจีน ดูออกได้ไง เวอร์ชันจีน เวอร์ชันภาษาอังกฤษ มันจะมีบอกอยู่ว่าเวอร์ชันจีนหรือเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เอาละ เมื่อทุกคนโหลดเสร็จ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเข้าให้ดู เฮ้ยไอ้เหี้ย ต้องออกไปหน้าแรกก่อนนะ ผมเพิ่งเล่นพักไว้เนี่ย เมื่อทุกคนโหลดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ คนเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยหน้าแรก กดตรงนี้นะ เริ่มเล่นตอนแรก กดตรงนี้ มันจะมีเลือก ต้องไปสนใจ ต้องไปสนใจอะไรมาก มันจะมี part มาให้เราเลือก จะลองเล่น part นี้ให้ทุกคนดูนะ แล้วก็กดเล่นตรงนี้เลย part ที่1ให้ทุกคนเห็นตรงขีด นะ เนี่ย แล้วก็กดเล่นเลย สำหรับ part ที่ผมชอบมากที่สุดนะ ก็จะเป็น part นี้นะ part เนี้ยต่อสู้อย่างโหดเดือดกับ part นี้ผมก็ชอบ เนี่ย เล่นกันได้เลยนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูก่อนละกัน จะลองเล่นให้ดูก่อน นี่แค่ลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ มันจะเล็งยากนิดนึงนะครับ เล็งในโทรศัพท์อะ ถ้าเล็งในคอมอะจะเล็งง่าย ขึ้นที่สูงไว้นะครับ ปลอดภัย แล้วแต่คุณนะครับ จะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็แล้วแต่ จะขึ้นมาทำเหี้ยอะไรจะขึ้นมาทำไม อันนี้แค่ลองเล่นนะครับ ถ้าเล่นจริงมันจะมีให้บอกกระสุน reload อยู่ตรงนี้ ก็คือตรงกระสุน reload มันจะบอก เรา reload กระสุน วันนี้ผมแค่ลองเล่นให้เพื่อนๆดู มันทำอะไรได้บ้าง ลองนะครับ ที่จัดการ ยิงขามันลง ยิงขามันก็ตายเองนะครับ จากว่าเวลาเราจะหยิบเอาของนะครับ อย่างนี้เราก็จะหยิบเยื่อกระสุนปืนพก ถ้าคุณไม่อยากขึ้น ที่สูงก็ มาทางนี้ก็ได้ วิ่งเล่นครับ รอพวกแม่งออกมา เวลาจะเปิดตุ่ม นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ แค่ลองเล่น ครับก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผม นิกคุณากรนะครับจำชื่อไว้ อย่าลืมกดไอ้นี่ follow กันเยอะๆนะครับ follow ถ้าอยาก follow IG ผมก็ follow ได้ เดี๋ยวผมบอกข้างล่าง กดติดตามกันเยอะๆได้เลยนะครับ จะ subscribe ผมก็ได้นะครับ ไปแล้ว